วันนี้ปามาเดินเล่นตลาดย้อนยุคปากพนังนะครับ ซึ่งจะมีทุกวันอาทิตย์ ก็เป็นตลาดแนวแบบย้อนยุคแบบแนวโบราณนะครับที่ริมอยู่ริมตลาดน้ำว่าเนอะ ก็ นานๆมาครั้งคนนี้ก็มาครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลย นะครับ มาฝนตกอยู่บ้างบางส่วนแต่ดีนะครับ ที่ในตลาดอ่ะ ไม่ตกนะครับ แต่ก็มีบ้างนะ เวลานั่ง มีการเปียกบ้างเล็กน้อย เป็นตลาดแบบแนวย้อนยุคแม่ค้าพ่อค้าแม่ค้าก็จะขายอาหารแบบ พื้นบ้านนะครับ ขนมของกินเล่นต่างๆนะครับหลังจากเดินที่ของกินเล่นมาแล้วก็มาอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้ก็อยู่อีกฝั่งนะครับ เป็นมุมที่ว่า ไปถ่ายรูปได้ นะครับ เดินไปเดินมา หลังจากตานของกินเล่นไปแล้วก็ มาตานของกินจริงเลย นะครับพวกนี้ก็มี อะไรก็หลังจากเมื่อกี้กินอะไรกินเรื่องของต้อของกินเล่นไป ก็มาฝั่งเนี้ย ฝั่งนู้นก็เมื่อกี้ก็ต้องฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็เดินอ้อมไปแล้วก็ข้ามสะพาน มาอยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็ เป็นทางเดินเลาะของผาชายเลน เล็กน้อยนะครับ เล็กน้อยก็เดินเลาะจุดชมวิวต่างๆนะครับ เหมือนกับมุมไว้ถ่ายรูปบ้านเลย แล้วก็เดินมาสักครู่หนึ่งก็เจอของกินนะครับ ก็เป็นขนมจีนเลย นะครับ อันนี้เจ้านี้คนเยอะ ถือราคาไม่สูงนะครับ 30-40 แล้วก็ตักน้ำแกงเอาเองนะครับขนมจีน ซึ่งอร่อยนะครับ แล้วก็ลูกค้าเยอะ ไม่ขาดสายเลย จะมีทุกวันอาทิตย์นะครับ ของตลาดย้อนยุคปากพนัง สามารถที่จะ แวะเวียนเข้ามาได้นะครับ หรือจะนั่งเรือจากฝั่งปากพนังฝั่งตะวันตกนะครับ นั่งเรือมาก็ได้ค่านั่งเรือก็1 บาทนะครับข้ามมาฝั่งนี้ แล้วก็ตอนนี้ผมมาเย็นแล้วก็เลย ไม่นั่งเรือ เพราะว่าถ้านั่งเรือมาก็อาจจะลำบากเรื่องขากลับนะครับ ไม่มีเรือกลับ นะครับ อาจจะติดค่ำไม่มีเรือกลับ ก็เลยขับรถมาเองแต่อยู่ฝั่งนี้อาจจะหาที่จอดยากนิดนึง เพราะว่ารถเยอะมากนะครับ เป็นตลาดที่อยากแนะนำนะครับ ในรูปก็อาจจะดูเหมือนไม่ตั้งค่ำนะครับ แต่ว่าจริงๆตอนนี้เริ่มโปรเปลแล้วใครมืดนะครับ แล้วก็มีอาการมืดฝนด้วย นะครับต่อมาก็ฝนตกอยู่บ้างบางส่วน ถือว่าเปิดมานานพอสมควรแล้ว